วันนี้แม่พาวูดดี้กับจูเนียร์ไปเดินเลาะทะเลกันค่ะ หลังจากที่พวกเราไม่ได้ไปนานมากเลย หลายเดือนแล้วนะที่เราไม่ได้ไปเที่ยว วูดดี้กับจูเนียร์ดีใจสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้คลื่นลมแรงมากเลย แล้วก็มีเจ้าถิ่นเยอะด้วย วูดดี้กับจูเนียร์บอกว่ากลัวที่ไหนเจ้าถิ่นตามมาเลยมาเลยมาเลยไม่กลัวไม่กลัว เล่นน้ำกันสนุกเลย วูดดี้ชอบเล่นน้ำ ดีใจสุดๆ ทะเลยามเย็นๆอากาศดีมากๆเลยค่ะ สวยมากด้วย ลมเย็นสบาย เด็กๆไม่อยากกลับบ้านกันเลย แต่เสียดายที่พี่คิงตั้นไม่ได้ไปด้วย เพราะแม่ไม่สามารถเอาสามตัวได้ในเวลาเดียว คงวุ่นวายน่าดูเลย วูดดี้ชอบใหญ่เลย บางทีมีใครผ่านไปผ่านมา คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ทักเล่น แวะเล่นกับเด็กๆค่ะ เด็กๆก็ดีใจใหญ่ ชวนเขาเล่นด้วยนะ ไม่อยากกลับบ้านกันเลย แต่ก็ต้องกลับเพราะแม่ทิ้งพี่คิงตั้นไว้คนเดียวที่บ้าน สงสารพี่คิงตั้น ไม่ได้ไปกับเราด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องพาพี่คิงตั้นไปแล้ว ไปคนเดียว ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เด็กๆก็ไม่อยากกลับกันเลย กำลังสนุกแม่ชวนกลับบ้านซะแล้ว